มือนี่ก็มุ่งเลยนี่ติตุ
โอ้ยมาวินเลย
มื่นก็สำเร็จแล้วนี่ ก็ย่าหรอกสำเร็จก็บ่ได้เงินน่ะ
นอนเลยดิ
อ่อนเสียงเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นว่าสิได้ไว้เด้สรุปแล้ว แพงจ้าจ้าอ่าอากเลย แห่นี่สิเปลืองเนาะแห่เนาะตู้เนาะ แห่แห่ใส่ได้กว่าทราย ฮักเด้อ
ฮักนึง
จุ๊บแน่ จุ๊บแน่เออฮักเด้อ
ฮักนึง
บ่าลุง
ปลาลู
เอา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  มันตอดบ่ลูก ฮะ แม่มันตอดบ่ แม่มันหายบ่ เออ นอ ตัว
เหยียดมัน
ตัวเหยื่อมันบ่ ตัวเหยื่อกันหน่อยนะ ฮ่ามันก็หายเลยให้กาไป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  ไปหาอยู่ไป ตู้เรามาหาควายแล้วเราไม่ต้องยากหรอก เสียงลมพัดห่วยห่วยไปลุงไงเนาะบรรยากาศยามแรงผู้วินเนอร์ก็ได้มาตะลินเฮือนเอ้ยเชอร์ว่ะฮะโอ้ วินมาตัวนี้
ตอนนี้
มาตัวนี้ดึงขึ้นได้ส่งนะเบิ่ง เบิ่งอย่าไปใกล้ได้สังกะสีเพิ่นนะลูก ไปใกล้เด้อตูตาหายได้ นี่เนาะ ตูตาหายได้มีบ่หมอกบานเตะมีบ่ ฮะ
บ่มี
บ่มีซ้ำ เบิดเลย เอ้ยอย่าฮื้อขึ้นเสือ ฮักเลยใส่บ่าวเลยใส่บ่าวอย่า บ่าวอยู่ใส่
บ่มี
บ่มีเลย เพ่เลยลูก
เฮ้
เออเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาอันไปซื้ออยู่บุญเนาะ เนาะ เพ่ที่ลูกบ่
เฮ้
เออบ่มีซ้ำบาทนี่โอ้ไปถามประตูอันนั้นดูจังว่าเรามีไปจัก เรามีบ่าวให้วินดินไปจักเลย เนาะ เนาะตู้ตามีบ่าวให้ลานดินบ่นี่ฉันล่มแล้วจ้ะ ลมมาอีกแล้วปะลุงเอ้ยมื้อนี้เนาะอากาศกะ เริ่มหนาวๆเย็นๆมาอีกแล้ว อึบอึบ บรรยากาศยามแลงปะลุงเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนในเฮือนในซานเฮาคือเก่าเด้อเนาะ อึบอ้ายใส อ่ะสบายดีปะลุงเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีปะลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะฮอด ยามหนาวมาแล้วหน้าแตกอีกแล้วปะลุงเอ้ยเนาะ หน้าดำหน้าแดงเขาอีกแล้วฮะ เฮียนะ ว้าวนะ อยู่ใช้ดูผู้ผู้อยู่เตียงผู้ไปเอาไปผู้ผู้ หาบ่าวเพิ่นปะลุงเอ้ยอยู่เตียงผู้ไปเอาไป โดยมาไหมบัดนี้มาแม่พาปล่อยไป มาปล่อยพี่มามาปล่อยพี่มา ได้บ่าวนะ เอาไป เออ ไปเอาบ่าวเพิ่นหาบ่าวเพิ่นปะลุงเอ้ย เออมามามา เล่นมาดิ จับแล่นมา อึบอึบอึบแล่น โอ้ยบ่าวบ่ขึ้นเลยนี่โอวิน บ่าวบ่ขึ้นซ้ำ
ขึ้นละ
บ่ขึ้นซ้ำ
ขึ้นละ
โดย
สูงละ
ขึ้นสูงบ่ บ่ขึ้นซ้ำเลยลูก อ่ะสบายดีป่ะลุงนะจ๊ะ สบายดี โดยดินบ่าวบ่ โดยบ่าวยังบ่าวก็ขาดเลยนี่มันก็บ่ขึ้นแล้วเอาแล่น เด้อหนึ่งสองสามแล่น <laughs> แล่นก็แล่นชื่อแล้วนี่เนาะบ่ขึ้นนี่เนาะวิน เนาะ ฮะแล่นเออบางเมียอยู่แถวเอา ไปเบิ่ง เอาไปวันนี้แล่นแล่น แล่นลูกละแล่น เออ <laughs> มันเพเลยเลยมันคือแนวแล่นมาพี่แล่นมาทางนี้แล่นมาแล่นสู่ลมทางนี้ลูก เออ โอ้ยมันมันนั่นแล้วมันขาดเลยวินเนอร์เอ้ยนี่นี่ ใหม่มันออกบ่เลยลูก ในส่งก็รวมแท้น อืมคนบอกกินข้าวนี่ปะลุงเอ้ยไปไปเบิ่งดูไปให้บอกตู้ตายให้ไหนไป ไปบอกตู้ให้ไหนด้วย ใช้ของตู้ได้ตู้ดินอยู่เว้นนี่ ตู้ดินบ่าวอยู่เว้นนี่เบิ่งดู เบิ่งดู มาเด้อคอนเด้อมาไหม มามามา มามามา ในตู้แล้วกอยปูนอันนี้วิน เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้ ไป อึบ อึบ โอ้ยกระสอบท่านก็เฮ็ดปาดเครื่องเลยเนาะพ่อไปหายใส่ท่านนะเนาะ เนาะเฮ็ดสูตรเวียดอีดอนมันเวียดเล่าติ
ลาวไอ้นี่วะ
อืม ลาวยังไปเฮ็ดสูตรเวียดบ่
น้ำล้นน้ำล้น
น้ำล้นเลยยายเอ้ยปิดรถ ปิดน้ำไปเด้อ อูดตัวเองนี่นี่เนาะ อูดตัวเองว่ะ คอนกุ้มโอ้ยปิวเบิดแล้วตู้ตาเอ้ยอัน ปูน <laughs> อุ้ย ลมได้นูนนี่นะคันลมมาอะไรแบบนี้ ปิดแล้วแจ๊กบ่ เผื่อเราคานวะ
เวลาลูกไล่
ต้องต้องห้องเพื่ออะไรลุงเอ้ย <laughs> เผื่อเราสิลูกเฮ้ย เอ้ยของแข็งลูกว่เออของแข็ง อ้าว โอ้ย ยังอยู่บ่แล้วเฮ็ดยังน่ะ อ่ะบ่นะ บ่โอ้ยมันก็ได้เป็นลานนั่นว่าตู้อันนี่ซะแล้วซะบ่อาบน้ำมานี่ เออ <laughs> หนาวสิมลมเสียงแล้วแล้วเนาะพี่เนาะ แต่ไว้ถ้าตุตาบ่ นี่แหละ เท่แหละมือนี่ก็มุ่งนี่ก็แล้วโอ้ย ไอ้ได้บาทนี่เงินก็ยังมุ้ยจ่าย หาก็ได้เจ้า
เอาเอาเอาพี่ไข่ได้แล้วพี่เนาะ
เอาวินให้เด้อพี่เนาะ วินมาอยู่กับตุตาเด้อเด้อ
เมื่อว่านะ พี่ตาว่า
เด้อ
บ่บ่คุณหมอน้ำ
เห็นงานแล้วก่อนพ่อเขามาเลยเนาะวิน
บ่ปากบ่ยังได้หมดนี่นะเมื่อยบ่กับมันเหรอ
เฮ้ย ย่าแล้วบ่โอ้ยให้ตุตาเห็นให้เด้อมันบ่ปิวนี่
เมื่อเราก็มันบ่หน่อยนะมันปากนะ
โมปากใดคันเราบ่ลึงเราบ่ได้ปากใดตู้เอ้ย
อืม ก็เมื่อไปคือถ้าตามมันก็แน่มือซื่อนะ
อืม มื้อนี่ก็มุ่งเลยนี่ติตุ
โอ้ยมาวินเลย
มื่นก็สำเร็จแล้วนี่ ก็ย่าเราสำเร็จก็บ่ได้เงินน่ะ
ออมฉันเลยดิ
ออมจังเด้
นั่นน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นว่าสิได้ไว้เด้สรุปแล้ว <laughs> แฮงจ้ากูก็อีก
ไอ้ข้าก็ดิ โอ้ยไว้แต่เราก็ไปตั้งเงินไป
เพิ่นสิได้ว่าเนี่ย ผู้อันว่าเงินก็ยังบ่มาเงินก็ยังอยู่เหนือผู้ ของบ่เอาก่อนเลยเช้านี้ว่าตุตากะ
เอาเนี่ย
เอาเงินเลย
โอ้ยเป็นบ้าเรียกไปแล้วเสา
<laughs> มันเรียกแล้วแล้วเราบ่อยู่ว่า
เคยงานบ่ได้เอาเงินได้
เออ
แม่นบ่ อ้าวยอมไปแล้วดิเอาไปแล้วกันนะ
อ่า
คนแบบนี้ เอออันหนึ่งดอก
แม่ทรายก็คือสิเหลืออยู่เนาะตุตาเนาะ อืม
เยอะอยู่เนี่ยใช่
อย่างละ
แรบดีที่
อย่างละครึ่งไปลงเลยเนาะ
ดีเลย
ไปเททางออกเททางออกนี่บ่พอ <laughs>
ดูต้องวัดผมผมยางรถเทราดปูนรถ
ตาเตอ คุณน่าจนให้มันเพียงพักประตูพี่แลมจังสิอยู่ฮะ
โอ้ยมันให้น้ำพาแล้วเลย
ฮะ
เออ
ให้ไหลเลยติ
อะไรเลยพาเลยมาชนมาถอดน้ำมันเลยเทน้ำพาอะไร
อืม
เลยป้าน้ำเม่น
กับบดหลายเลยเนาะพี่ ปล่อยไปเลยให้น้ำมันไหลเลย
มันเสียห้องทางมันห้องห้องใดนะ
แม่นอยู่
โอ้ยห้องเนี่ย โอ้ยมันก็ยังคอยลงเลยโอ้ยโทษสิมันคนขับรถผมเป็นก็เลยอะไรโทษเขาเองเลย ทางขึ้นมาน่ะ โอ้คุณว่าโทษใช่ไหมโทษ เออเซโลเข้มทางน่ะ
เออ
โอ้ใจมันพวกเนาะ
อ่า
น้ำไหลไปเลยนะ ตัวเดียวไหลเติม
มื้ออื่นกับผู้ดี สมัคร
ก็ได้น้องเดินแถวนี้มาน้อย
ติแม่นแล้วจ้ะนั่งเผาเด้อตุตาเด้อ อย่าเผาเมื่อเจ้ามื้อนี้น่ะ
เป็นยัง
เผามาหน่อยอย่ามันมาเหยียบ
โอ้ยอย่ามาแล้ว
ไม้ไว้บ่
ลายมา มันจะว่าเขาว่าไม่จะมาเฮ็ดนะ
นี่สบายเลย
<laughs>
โอ้ยใช้พูดอย่างนี้จะมาเฮ็ดเลย
รวมมาเลย
มาที่หน่อยมามา
<laughs>
เครื่องน่ะเพราะว่า
ทางที่ดีมันต้องให้มันมีห้อยดิ
มันจังห้อยรถมันจังจับ
อืมใครเรามันเจ้าคือเราบอกนี่ อย่างคือเราบอกเนาะคืนเช้ามาค่ะ
อ่าเขาเชื่อพื้นดิ อันนี้จังว่าไปนั่งเข้านะ
อ่าอากเลย
นี่ตั้งที่
แห่นี่สิเปลืองเนาะแห่เนาะตูเนาะ แห่แห่ใส่หลายกว่าทราย
ทำการรถละเข้าเนาะ
เออแม่นครบแล้วแหละ
โอ้ยเรากระชับ จะมีเราดิ
ว่าแล้วเลย เราอยู่เนี่ย
กลับมาบินเนาะ เอาบินเนาะ บิน
ทางในตู้ห้องนะลูก
ได้ถูกตาเนาะ
แต่ตู้มาซาเด้อก่อนกินแห่เด้อตามทางรถพอตัวเด้อ เด้อ
เอาเลย ดินไปดินมาเจอลงเจอลงรถเหยียบไปกันแล้วเลย
ไปทำมันตามทางเจ้ากระเทออกให้ห้องพูดเลยแหละ ยาวไปเลยเลยดูตา เจอยาวอันบดอันบดแห่บดยางค่ะ
หลายผมง่วงมีกินยาแล้วใส่ข้างง่วงนี่
อ้าวว่ามันก็กินได้ไหม
เพื่อนกับพ่อเลย หอบมั่วเนาะ
เออโอ้
น้ำหมา ฮะน้ำหมา
น่า ปวดตูตาเอาว่าวไปเลยวิน
ไปแม่
ตกคือเก่า ตัวน้อยเนาะ ว้าว ว้าววินตูตาว้าววินบอก เออตูตาอยากดินว้าววินเนาะ บ่โล หัววินมึงไงเราดินเนี่ยวินวินวิน วิน ฟรีซ้ำนุกเด้ตู เออปีกบ่าวฮักแล้วเนาะ ปีกนุกฮักเฉย เออฮักเฉย เนาะ อยากนอนตูตาไปดินเลย เนาะ อืมตูตาตูตาเอาไปเอาไปดินเฉยเนาะ เอาของวินเฉยเนาะ เอ้ยตูตาอยากได้น้ำวินเนาะ ให้เราบ่ บ่ให้เออ ฮ่า ฮ่าเราจะเอาแล้ว ให้เราบ่ หืม บ่ให้เช้า บ่ให้ซ้ำวินวิน วินไปไปวินไปบุญขึ้นนี่วินเฮ็ดอะไรก็ สาธุบ่ลูกบ่สาธุเฮ็ดอะไร เออแบบนั้นบ่ได้ยังวินได้ยังเขียนให้ปลาลุงเบิ่งนี่ นี่จ้าปลาลุงได้สาธุ เดี๋ยวสาธุสิ เอ๊ะเฮียเลย อ่าของวินมันเฮียซ้ำปะลุงเอ้ยเนาะ วินฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวเราขึ้นได้วิน ฮ่าเช็ดบัด โอ้ <laughs> สรุปแล้วโมเมนลานอย่างดินได้ตู้อีกลิ้นเลยนี่เอาวิน <laughs> ลงแล้ววันนี้เลิกแล้ว เรียบร้อย
ป่าลุง
หักเด้อ
ฮักลุง
จุบแน่ จุบแน่ไอ้หักเด้อ
ฮักลุง
บ่าลุง
ป่าลุง
<laughs> ผมวินเนอร์ โอ้ยบอกหักบ่าลุงบอก จุบแน่สะ น่า <laughs> ไปเบิ่งกันหน่อยปะเบิ่งกันหน่อยปะ โอ้โหสัญญาณอย่างที่ เฮ้ย เห็น เห็นมั้ลูกบอกมันตอดเด้อ ตอดได้ ใช้อีกแม่หนึ่งเลยใส่เนี่ย โอ้ ไก่น้อยปลาลุงเอ้ยใช้อีกแม่หนึ่งได้ซะลูก แม่ที่ว่าปรุงอีกเมื่อวานนี่อีกก็แม่หนึ่งประมาณปลาลุงไงเนาะประมาณ สิบโตบ่ตัวน่ะอ๋อแปดเก้าโตนี่แหละ ตัวนี้ เออ ฮะ หมดโคบนี่ เออหมดครบวินแล้วปลาลุงเอ้ยเข่าบ่ เข่าไปบ่ ฮะอ่ะเข่าไปไปนี่ เข่าไปยังลูกพอแล้วพ่อพ่อขวบเอาขาเมา
พวกอาบะ
โดยโอเค กุ๊กเออกุ๊กเออ เอ้ยมันมาสะขี้แกบอ่าเข้าไปบลุงไอ้เนาะซากินเข้าไปน้อยๆ ไปน้อยเพิ่นมักกินเฮาซาแล้วเฮาก็สิเอา อ่าขี้ฝุ่นนี่ไป ไปเผาใส่ผักบ่ลุงเอ้ยเอ้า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  มันตอดบ่ลูก ฮะ
มันจะ
แม่มันตอดบ่
ง่ายต่อ
แม่มันหายบ่ เออ นอ ตัว
เหยียดมัน
ตัวเหยียบมันบ่ ตัวเหยียบกันหน่อยนะ ฮ่ามันก็หายแล้วเฮ้ยแม่มันก็หายเลยแบบนะ ของตัวไปเหยียบมันแม่มันก็หายแล้วเนาะ
แห่
เออหายเลยวินไปเหยียบเลย อันตู ไปไปหาเบิ่งอีกแม่หนึ่งเลยไป ไปออกไปบ่อัดดู มันมีอีกแม่หนึ่งเลยไปไปเบิ่งอีกดูค่ะเมื่อเช้านี่อ่า ไล่มากินขี้เกียจอยู่พี่แล้วบัดจักไปทางไหนบัดนี่ไป ห้องหาเบิ่งดูพูดไปหาทั้งลูกทั้งกองไฟผู้อะไรทั้งผู้ กองไฟบ้านผู้ปะ มาพี่ พี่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  มันหกนะมาพี่ ใบไฟล่นปะลุงไงเนาะ ออดแล้วดูใบไฟล่นแล้ว ยัง สี่หกเนี่ยปะลุงไงเนาะบ่ทันได้ กวด เฮ้ย อยู่ซ้าย พุ่นบ่เข้าพุ่นบ่เข้าพุ่นย่านเลยมันหกโพด หานัวเฮามาเฮายัง ฮะ เอ้ยเฮาตู้นี่นะ งัวเจ้าว่าตู้นะ งัวเจ้าว่า เออ มันขามมาดิ มันขามมาฟังนี่เอ้ามันเอ้า เออ เอ้าลมเนี่ย ลุกลุกลุก ฮะ
บังค่ะ
ใช้การอะไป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  ไปหาดูไป
บังค่ะ
ดูแล้วมาหาควายแล้วไม่ต้องย่านหรอก เบิ่งดูเลาะเบิ่งดู มีอีกแม่นึงไปทางใดละบาทนี่เนาะ บ่ได้เอามาขังไว้ก่อนปะลุงเอ้ย ขังไว้ให้ลูกเพิ่น
พ่ออันนี้
ฮะ โอ้ยมันบ่ได้เข้าพุ่นได้ลูกเอ้ย
ฮะ
มันบ่ได้เข้าพุ่น
ผีมา
ผีบ่ บ่มีผีก็บ่มี
มันมีมา
ไปไปหาทางห้องเพื่องบัดนี้
เรื่อง
พอเพิ่นสิพาลูกไปกินอยู่บน เพื่องปันข้าวเนาะ อืม หาไก่น้อยวินเดอร์บันเดอร์นะไก่น้อยเอ้ยนิ้วตัวเมื่อกี้นี่ ของเอ้ยนิ้วตัวน่ะให้เอ้ยนิ้ว
ตรงดิ้ง
อ่า เอ้ยนิ้วเอ้ยนิ้วเป็นเอื้อยให้เอ้ยนิ้วก่อน
นะ
ไอ้วินเดอร์เอาน้ำหลัง เนาะไอ้วินเดอร์เอาอีกตัวหนึงไปลุงเนาะมีสองแม่
เออ
ก็เลยว่าสิปันปันเกิดสองไอ้น้องเพิ่นผู้ละแม่ ไว้เลี้ยงขายปะลุงไอ้น้องบัดใหญ่ เลี้ยงขายเดี๋ยวเลี้ยงให้มันแพร่ ใช่ลูก บ่เห็นซ้ำช่องนู้นค่ะ ช่องมึง เห็นบ่ เห็นบ่ ห่านไปทางไหนไปบอกไม่ตุ้ยไป ก็บ่เห็นบาดนี่ป้าลุงเอ้ย ฮะ
มันบอก
มาบ่บ่นี่ อุ้ย มันสิงับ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 ตัวแล้วนี่
มามาปล่อย
เออ
มา
เดี๋ยวไก่ไม่ได้ลูกมึงเห็นหมาเขาได้นะไปไป เออไปเมื่อไปเมื่อไป เมื่อนะลูกเนาะ
หมอวงค่ะ
อยากโอ้ยกามันบ่ทันได้ อ่า มากาน่ะมันพาลูกมันไปหากินหญ้าอยู่ หากินข้าวอยู่ทงไห้ทงหน้าพุ่นไปจักเนาะ
ทุ่งนา
อืมได้
ค่ะ
ลมเทปะลุงเอ้ยบอกปะลุงเนี่ย ลมหนาวแล้วสะอากาศเริ่มเย็นกลับมาอีกแล้วมื้อนี้ปะลุงเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็เริ่มที่อุณหภูมิเย็นๆขึ้นมาอีกแล้วมื้อนี้หลังจากฮ้อนไปตั้งแต่ เมื่อบุญ ที่สองเนาะ นี่ก็มามื้อนี้ก็เริ่มหนาวมาแล้วป้าลุงเนาะฮอดที่สี่ที่ห้ามาแล้วก็เริ่มหนาวเย็นๆเข้ามาอีกแล้ว อ่ามื้อ ที่หนึ่งที่สองยังฮ้อนอยู่ป้าลุงเนาะ เบิ่งกาบุญไปหน่อยหากาเลยไปสไปแม่พาไปหากาไป หาเราเบิ่งไก่เนาะ เราเบิ่งไก่แถวข้างหน้า ให้หน้าผู้ป้าลุงเนาะอย่าเราเพิ่นพาลูกเพิ่นไปกินข้าว อยู่ให้หน้าเนาะไปซะป้าลุงเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลำลาป้าลุงก่อนมาพี่ลูกมาพี่ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อเนาะเฮ้อ โดยไปซะป้าลุงเลยคลิปนี้สบายดีสบายดีเบ่สุขสุขคนเด้อเนาะไอ้พี่น้าสบายดีป้าลุงแน่ เอาแม่มาพาไปหากาเลยสะ ไปบ่ไปให้แตนต่อได้ไหม มาไว้ไว้ ป้าป้าใหม่ลูกป้าไป อ่ะไปป้าไปหาไก่ไป ไป บายดีป้าลุงเลย บ๊ายบายโดยจ้ะ บาย บาย บายจุ๊บเลย ชงโด ตาหวาน ยิกเขี้ยว อืมชงจุ๊บ มา บายบาย